กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงของหน่วยประชาสัมพันธ์นายโตบุรพาสิมมาท่าน ผู้สมัครสอบจ.ขอนแก่นอำเภอเมือง เขต1เบอร์4ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ โปรดไปใช้สิทธิ์ใส่เสียงเลือกนายโตบุรพาสิมมาท่าน ผู้สมัครรับเลือกตั้งสอบจ.ขอนแก่นอำเภอเมือง เขต1หมายเลข4คนขอนแก่นโดยกำเนิด นายโตบุรพาสิมมาท่าน จิตอาสาสำนึกรักบ้านเกิด ขอโอกาสน้อมรับใช้สังคม บ้านเกิดเมืองนอน น้อมรับใส่พี่น้อง ถึงเวลาเปลี่ยน โปรดไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งสอบจ.วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ นายโตบุรพาสิมมาท่าน เบอร์4เบอร์4อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ เลือกสอบจ.เลือกโตบุรพาสิมมาท่าน เบอร์4เบอร์4เบอร์4เด้อพี่น้อง